สวัสดีครับนักเรียนครับพบกันอีกนะครับในการเรียนระบบ On Hand ในช่วงของ สถานการณ์โควิดนะครับในวันที่ 30 ถึงวันที่ 13 เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ วิชานี้ ชื่อวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ เราจะเรียน On Hand นี้ ต่อจากใน ครั้งชั่วโมงที่ผ่านมา ในช่วงของที่เรา เรียน onsite ที่โรงเรียนนะครับซึ่ง ช่วงต่อไปนี้ประมาณ 13 วันเนี่ยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมในการเรียน on hand นะครับ ให้กับนักเรียน ในโรงเรียนของเราเนื่องจากว่ามี สถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ เราจะมาพบกับเนื้อหาสาระนะครับต่อเลย ในสไลด์นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแนวคิดในการแก้ปัญหา ซึ่งส่วนของแนวคิดนั้นมันก็มีอยู่มากมาย นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพิจารณาดูว่า แนวคิดในการแก้ไขปัญหานั้นนะครับก็คือกระบวนการ ทำงานหรือการแก้ปัญหาที่มีแนวคิด เช่น แนวคิดการแก้ปัญหาแบบลำดับ แบบเงื่อนไข แบบวนซ้ำซึ่งล้วนเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างมีขั้นตอน ที่จะช่วยให้การทำงานและการแก้ปัญหาทำได้ง่ายและมีประสิทธิภาพนะครับ ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พูดถึงแนวคิด ใน2ลำดับก็คือใน สองรูปแบบก็คือ แบบลำดับแล้วก็แบบมีเงื่อนไข ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงแบบวนซ้ำวนซ้ำคืออะไร แนวคิดแบบนี้นำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างไรนะครับ ดู ความหมายของแนวคิดในการทำงานแบบวนซ้ำ คือการทำงานหรือกิจกรรมที่มีลักษณะเดียวหลายครั้ง จนกระทั่งได้ผลลัพธ์ตามเงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งอาจจะมีการกำหนดจำนวนครั้ง ในการทำงานที่แน่นอนหรือ ไม่แน่นอนก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นแล้ว จากความหมายตัวนี้เราจะมีการสังเกตในการที่จะ พิจารณาตามเงื่อนไขอยู่2ลักษณะ ก็คือ1คือการพิจารณาจาก จำนวนครั้งที่แน่นอน และไม่แน่นอนนะครับให้นักเรียน สังเกต2คำนี้นะครับว่า2คำนี้นั้นจะ มีความหมายนะครับในรูปแบบของการทำซ้ำอย่างไร เรามาดูตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างที่1เนี่ย รูปภาพประกอบเรื่องการทำซ้ำ ทำงานวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งแน่นอน นักเรียนจะเห็นจาก ตัวการ์ตูนนะครับที่มีการ เริ่มต้นแล้วก็เคลื่อนโดยการวิ่ง ไปข้างหน้า นะ วิ่งไปข้างหน้านี้ ความหมายก็คือวิ่งรอบ ที่1แล้วก็ถัดไปก็คือวิ่งรอบที่2ถัดไปก็คือวิ่งรอบที่3แล้วก็หยุดนิ่ง ลักษณะกิจกรรมตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเด็กนั้นมีการเคลื่อนที่ไป โดย มีการกำหนด ในการทำซ้ำที่แน่นอนแน่นอนก็คือ เริ่มต้น วิ่งรอบที่1เสร็จแล้วก็ต่อเนื่องไปวิ่งรอบที่2แล้วก็ต่อเนื่องไปวิ่งรอบที่3จนมาหยุดนิ่ง นะครับแล้วเขาก็หยุดนิ่งเลย เหตุการณ์ที่จะหยุดนิ่งเนื่องจากว่ากิจกรรมสุดท้ายนั้นให้หยุด จะไม่สามารถทำกิจกรรมนี้ได้ต่อไปเพราะ เงื่อนไขก็คือให้ทำเพียง กิจกรรม ทั้งหมด5กิจกรรมนี้ตามลำดับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ เราเรียกว่าการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งแน่นอน ซึ่งใน กิจวัตรประจำวันของนักเรียนก็ล้วนแต่สามารถที่จะ มีกิจกรรมในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ นักเรียนลองนึกคิดดูนะครับว่านักเรียนนั้น เราจะเห็นกิจกรรมลักษณะนี้ คืออะไรบ้างนะ เอามาดูตัวต่อมานะครับ ภาพที่2นี้เราจะแสดงเห็นถึงกิจกรรมที่ทำแบบ วนซ้ำตามจำนวนครั้งที่แน่นอนนะเหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าจำนวน ครั้งที่แน่นอนเนี่ยอย่างเช่น ในการวิ่งรอบที่1เนี่ย รอบที่2กับรอบที่3เนี่ย ล้วนแล้วจะเป็นกิจกรรมที่ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมที่ทำเหมือนกันเนี่ยเราสามารถที่จะยุบรวมกันแล้วกำหนดจำนวนตัวเลขกำกับเอาไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าถ้านักเรียนเห็นกิจกรรมนี้ นะครับ วิ่งลักษณะ แล้วก็มีจำนวนเนี่ยเขียนกำกับว่า3รอบเนี่ยหมายความว่า กิจกรรมนี้จะทำกันอยู่3ครั้ง กิจกรรมนี้จะทำกันอยู่3ครั้ง โดย ทำได้เพียง3ครั้งเท่านั้น นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการทำ กิจกรรมแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอน แน่นอนเนี่ย รูปที่ 1 กับรูปที่ 2 เนี่ย มีความหมายเหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของ ภารกิจหรือกิจกรรมที่มันมีลักษณะเดียวกัน ก็คือส่วนนี้ นะครับ ส่วนที่กิจกรรมวิ่งเนี่ย เป็นภารกิจเดียวกัน เราสามารถนำมา รวมกันได้โดยใช้ตัวเลขกำกับ นี่คือสัญลักษณ์นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ เราสามารถที่จะเห็นลักษณะในการทำงานแบบนี้ นะครับ ในรูปแบบของการเขียนโปรแกรมหรือ การสั่ง การใช้คำสั่ง ในการเขียนโปรแกรม อย่างเช่น การเขียนตัวละครให้สามารถเดินไปข้างหน้าตามจำนวนที่เราต้องการ ตามที่เราต้องการ โปรแกรม Scratch นั้นก็ สามารถที่จะดำเนินการได้เช่นกันนะครับ สรุปว่าเกณฑ์กิจกรรม หรือแนวคิดในการทำงานแบบวนซ้ำนี้จะเห็นถึงความที่มีความแน่นอน ความแน่นอนในการทำกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็คือความหมาย เอาถัดมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นกิจกรรมที่ทำซ้ำเหมือนกันเรียกว่ากิจกรรมวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอน นะฮะที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอนนะครับ เราจะเห็นจาก รูปภาพประกอบนี้ว่า กิจกรรมนี้คือกิจกรรม หรือภารกิจในการที่เราจะ อาบน้ำ ซึ่งในแต่ละคนนั้นก็จะอาบน้ำใช้เวลาในการอาบที่มีความ ที่มีลักษณะที่มี เวลาที่มันแตกต่างกัน เพราะว่าในการอาบน้ำนั้น เราไม่สามารถที่จะกำหนดระยะเวลา ให้มี เวลาที่แน่นอนได้ ซึ่งกิจกรรมนั้นล้วน แล้วแต่เราจะเป็นผู้กำหนด การอาบน้ำนะครับ ก็มีการใช้ขันตักน้ำนะครับ แล้วก็การฟอกสบู่ ก็รวมถึงการใช้ขันตักน้ำ ในระหว่างเนี่ย ช่วงนี้เราจะใช้เวลาค่อนข้างนานสักนิดหนึ่ง นะเหตุผลก็คือถ้าเราฟอกสบู่นานหรือฟอกสบู่มาก เราก็จะต้องใช้น้ำราดตัวเองเพื่อจะล้างสบู่นั้นนานเช่นกัน นะครับ แต่ลักษณะของการทำนี้ก็คือเป็นการทำแบบวนซ้ำ ซึ่ง จะมีครั้งที่ไม่แน่นอน นะแล้วแต่นะครับ ในภาพที่2เนี่ยเราก็สามารถที่จะเห็นว่าในกิจกรรมนี้สามารถที่จะเขียนนะ เขียนลักษณะ คล้ายๆกับ กิจกรรมที่1หรือการทำงานแบบวนซ้ำที่มี จำนวนครั้งที่แน่นอนนะครับ จะเห็นว่า สัญลักษณ์นั้นใช้แบบเดียวกัน แต่ตัวอย่างที่2นี้เราจะไม่เห็นตัวเลขกำกับนะเราจะไม่มีตัวเลขกำกับเอาไว้ เนื่องจากว่าลักษณะนี้การทำซ้ำเนี่ยวนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่า จะมีความพึงพอใจนะครับ มีความพึงพอใจ ก็ แล้วแต่ว่าใครจะใช้และเวลาเท่าไหร่ก็เสร็จสิ้นเหมือนกัน ค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน นะครับ นี่คือเป็น ตัวอย่างที่เราแสดงให้เห็นถึง การทำงานแบบวนซ้ำที่มีครั้งที่จำนวนครั้งที่แน่นอน และก็จำนวนครั้งที่ไม่แน่นอนนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะ ดูใบความรู้ในหนังสือของนักเรียนได้นะครับ เอานักเรียนมาดู แนวคิด นี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนได้ใช้ความคิดเพื่อที่เราจะ พิจารณาและแก้ปัญหานะครับ กล้าตัก น้ำใส่กระมัง15ขัน น้ำจึงเต็มกระมังอันนี้คือเป็นภารกิจ กล้าตักน้ำใส่กระมัง15ขันน้ำจึงเต็มกระมัง เพราะฉะนั้นแล้วภารกิจของกล้าเนี่ยนักเรียนลองพิจารณาดูว่าเป็นลักษณะของการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งแน่นอนหรือไม่แน่นอนนะครับ ก็จะมีตัวเลือกอยู่4ตัวเลือก1ก็คือ มีเงื่อนไข2มีลำดับชัดเจน3มีจำนวนครั้งที่แน่นอนที่มีจำนวนครั้งแน่นอน4มีจำนวนครั้งไม่แน่นอนนะครับ จากการวิเคราะห์เนี่ย เราสามารถที่จะตอบได้ ว่าเป็นการ ทำภารกิจการทำงานแบบวนซ้ำ ข้อที่เฉลยก็คือข้อที่3มีจำนวนครั้งที่แน่นอน ครั้งที่แน่นอนตัวนี้เราจะมาขยายผลถึงจำนวนตัวเลขที่กำหนดเอาไว้ เขาตักน้ำใส่กระมัง จำนวน16ขัน16ขันหมายถึง16ครั้งในการตักเต็มพอดี ถ้าเราตักขันที่10ที่ ถ้าเราตักขันต่อไปน้ำมันคงจะเลอะ นะครับ จำนวน15ขันนะครับ15ขันไม่ใช่16ขัน เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับตามจำนวนอันนี้ก็เป็น เรื่องของ แนว ข้อนี้ก็เช่นกัน การปฏิบัติตนของบุคคล ใดเป็นการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่ไม่แน่นอนเนี่ย ก็ 1 แก้วแปรงฟันจนฟันสะอาด 2. ก้านใช้ดินสอวาดภาพตามขั้นตอนที่ครูสอน 3. กิ่งเก็บของเล่นลงกล่องตามประเภทของ ของเล่นนะครับ 4. ก้อยนำหนังสือจำนวน5 เล่มใส่ลงในกระเป๋าที่ทีละเล่มเนี่ย ก็เราจะสังเกตว่าใน ส่วนของ ภารกิจที่กำหนดมาเนี่ยทั้งหมด 4 ข้อเนี่ย จะมีข้อที่ 1 นั้นที่เป็นกิจกรรมเป็นภารกิจ หรือว่าเป็นการทำงานแบบวนซ้ำที่ไม่แน่นอน ก็คือเรื่องของการแปรงฟันเราไม่สามารถที่จะนับครั้งในการแปรงฟันได้ ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละบุคคลนะครับ สรุป ในการ ทำงานแบบวนซ้ำนี้ก็ให้นักเรียนได้ช่วยกันนะครับพิจารณาถึงความสมเหตุสมผล จากหนังสือที่นักเรียนมีนะครับ ก็ หลังจากนี้จะให้นักเรียนนะครับในทำ กิจกรรมฝึกทักษะ นะครับ ตามเอกสารของนักเรียน จะอยู่ในหน้าที่ 17 นะครับหน้าที่ 17ให้นักเรียนลองพิจารณา 4 ข้อนี้นะครับว่า สถานการณ์ต่อไปนี้ เราสามารถที่จะ กำหนดให้ว่าเป็นการทำงานแบบวนซ้ำ หรือไม่ และการทำงานแบบวนซ้ำในรูปแบบใดนะครับนักเรียนใช้รูปภาพนี้เป็นตัวประกอบนะครับ แล้วก็มาขยายผล ว่าในกิจกรรมที่เห็นอยู่เนี่ย มันน่าจะอยู่ใน รูปแบบของการทำ วนซ้ำหรือไม่หรือว่าไม่ใช่นะครับให้นักเรียนทำลงในหนังสือ ของนักเรียนเลยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เดี๋ยวค่อยนำมาส่งคุณครูใน วันที่นักเรียนมาโรงเรียนนะครับแล้วก็ ให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดหน้าที่8และ9ต่อถ้านักเรียนทำกิจกรรมหน้าที่17เสร็จแล้ว นะครับ เพื่อเป็นการการันตีว่านักเรียนนั้นที่เรียนวันนี้ สามารถที่จะเข้าใจถึงบริบทหรือว่าเข้าใจถึงเนื้อหาสาระได้นักเรียนก็ สามารถส่งงานนะครับ เข้าที่ไลน์ส่วนตัวคุณครู ระบุชื่อสกุลห้องแล้วก็เลขที่ให้ชัดเจนนะครับขอเป็นชื่อจริงนะครับ สามารถที่จะลงคะแนนให้กับนักเรียนได้ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูก็จะส่ง Google Form นะครับให้นักเรียนได้ลงชื่อเช็คเวลาเรียน ซึ่งหมายความว่านักเรียนนั้นก็เช็คชื่อจากที่ คุณครูส่งให้นะครับ ให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็ใช้เวลาของนักเรียนให้เกิดคุ้มค่าที่สุด หลีกเลี่ยงกับโควิดให้อยู่บ้าน แล้วก็ทำกิจกรรมที่คุณครูได้แนะนำไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่นะครับ ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ